สวัสดีครับ วันนี้แอดมินจะพาทุกท่านมาบุก 11 บาร์ลับในกรุงเทพ ที่รู้แล้วไม่ต้องเหยียบไว้ รู้แล้วเหยียบไว้ อย่าไปบอกใครเชียว เพราะเราจะมาเปิดไล่แทงบาร์ลับที่ดีที่สุดในกรุงเทพ ให้เหล่าสาวกได้ออกไปตามค้นหา ยิ่งในช่วงหลังมานี้ กระแสร้านลับหรือบาร์ลับจะดูเป็นอะไรที่ฮิตสุดๆ เพราะไม่ว่าร้านนั้นจะซ่อนตัวอยู่ในมุมไหนของเมือง ก็จะต้องมีคนไปค้นเจอเพชรในตม และนำมาบอกต่อจนทำให้บาร์แห่งนั้น กลายเป็นที่นิยมขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะยากแค่ไหนเราก็ไม่หวั่น กับการรวบรวมรายชื่อ 11 สุดยอดบาร์ลับที่ทุกคนต้องไปพิสูจน์ ไม่ว่าจะเป็นร้านนั่งชิลหรือค็อกเทลบาร์ ตามตรอกซอกซอยก็มีให้ได้ตามรอยกันแบบไม่ต้องสืบ ที่ทุกร้านอัดแน่นไปด้วยอาหารและเครื่องดื่มคุณภาพ พร้อมบรรยากาศชวนผ่อนคลาย เรามาดูกันนะครับว่า 11 บาร์ลับสุดยอดในกรุงเทพมหานคร มีที่ไหนบ้าง ลำดับที่ 1 The Fire Locker Room พิกัด สุขุมวิท 55 บาร์ลับที่ซ่อนตัวอยู่ในย่านทองหล่อแบบซ่อนจริงๆ ไม่มีป้ายร้าน ไม่มีสัญลักษณ์ใดๆ ใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงต้องลองมาสัมผัสประสบการณ์กันด่วน ขอบอกว่าถ้าหาทางเข้าเจอ แล้วจะพบกับบาร์ลับสองร้าน feel ร้านคือ โคตรดี เหมาะกับการหนีความวุ่นวายมาจิบผ่อนคลายกันแบบสนุกสนุกเบาๆ ลำดับที่ 2 Find the Photo Booth พิกัด Grand President Hotel ชั้น 2 สุขุมวิทซอย 11 Find the Photo Booth Speak Easy Bar ชื่อเก๋แห่งย่านนานา ที่ตั้งอยู่ในร้าน sport bar อย่าง Score Bar อีกที โดยธีมของร้านนั้นก็เก๋ไก๋ไม่แพ้กัน เพราะต้องหาตู้ถ่ายรูปให้เจอถึงจะเข้าร้านได้ โดยด้านหลังตู้จะเป็นทางเดินที่ดีไซน์ให้เหมือนห้องล้างฟิล์ม จนเมื่อเดินไปเรื่อยๆ ก็จะพบกับทางเข้าร้านในที่สุด ลำดับที่ 3 ให้เหลียง พิกัดสุขุมวิทซอย 33 ให้เหลียง บาร์วิสกี้สไตล์ญี่ปุ่นที่แฝงตัวอยู่ในซอยสุขุมวิท 33 ภายในเป็นบาร์เล็กๆ บรรยากาศแสนอบอุ่น ที่เสิร์ฟวิสกี้พรีเมียมนานาชนิด ซึ่งมาจากแหล่งผลิตชั้นดีในญี่ปุ่นและทั่วโลก พร้อมสร้างประสบการณ์กินดื่มแบบต้นตำรับ ด้วยเมนูอาหาร appetizer สไตล์ญี่ปุ่นสุดหลากหลาย 4. ฮาวาน่าโซเชียล พิกัด สุขุมวิทซอย 11 ฮาวาน่าโซเชียลควรจะเป็นบาร์ลับ แต่เพราะความโด่งดังของมันทำให้มันได้รับความนิยมมากจนเก็บเป็นความลับไม่ได้เลย ทีมอย่างโซโฮฮอสพิทอลิตี้ที่เป็นผู้ก่อตั้งนั้นได้รับความสำเร็จมากมายกับบาร์และร้านอาหารอีกมากมายนับไม่ถ้วน เราจึงมั่นใจได้ว่าพวกเขารู้ดีว่ากำลังทำอะไรอยู่ ตัวคลับนั้นตั้งอยู่ในซอยเล็กๆ ที่อยู่ในซอยสุขุมวิท 11 โดยทั้งหมดถูกซ่อนอยู่หลังตู้โทรศัพท์ที่มีคำว่า Telefono ประดับอยู่ด้านบน 5. เจโบโรสกี้แบงคอก พิกัดสุขุมวิทซอย 55 เจโบโรสกี้แบงคอก บาร์ลับในย่านทองหล่อของโจเซฟโบโรสกี้ mixologist ชื่อดังผู้อยู่เบื้องหลังบาร์ในโรงแรมดังหลายแห่ง ด้านในร้านแบ่งเป็นสองชั้นเน้นบรรยากาศแบบมืดๆ ดูน่าค้นหา โดยที่นี่ถือเป็นบาร์สุด exclusive อย่างแท้จริง 6. ค้างคาวบาร์พิกัดคูบาชั้น 2 ถนนพระสุเมรุ ค้างคาวบาร์ speakeasy bar ตั้งอยู่บนชั้น 2 ของร้านคูบาย่านถนนพระสุเมรุ มาพร้อมกับการตกแต่งในสไตล์เรียบง่ายและเป็นกันเอง โดยที่นั่งของร้านจะเป็นโต๊ะไม้ยาว หันหน้าออกหน้าต่าง สามารถมองดูบรรยากาศภายนอกได้แบบเพลินๆ 7. Nowhere BKK พิกัด THA City Loft Hotel เอกมัยซอย 6 Nowhere BKK rooftop bar วิวสุดปังย่านเอกมัย ที่จะพาคุณหลีกหนีความวุ่นวายของเมืองกรุง ไปฟินกับอาหารเครื่องดื่มรสชาติระดับภัตตาคาร การันตีความโรแมนติก กับวิวพระอาทิตย์ตกดิน เหมาะสำหรับมาเดทกับคนรู้ใจ สุดแสนโรแมนติก 8. Secret Chamber พิกัด Too Fast to Sleep Building ชั้น 2 ถนนพระราม 4 Secret Chamber บาร์ลึกลับใจกลางเมืองตั้งอยู่บนชั้น 2 ของร้านอาหารฝรั่งเศส Covent Garden Market อาคาร Too Fast to Sleep มีคอนเซปต์ห้องใต้หลังคาสไตล์อังกฤษด้วยโครงสร้างที่ใช้ไม้และอิฐเป็นหลัก จึงมีบรรยากาศค่อนข้างสบายๆเป็นกันเอง เข้าไปด้านในจะมีห้องเล็กจำนวน2ห้อง รองรับผู้ที่ชื่นชอบการสูบซิการ์ ร้านนำเข้าซิการ์จากคิวบา ลำดับที่ 9 Secret Story พิกัดสุขุมวิทซอย 24 Secret Story ตั้งอยู่บนชั้น 5 อาคารหลังโรงแรมทเวนตี้อิน ซอยสุขุมวิท 24 เป็นค็อกเทลบาร์ขนาดกระทัดรัด แต่อัดแน่นไปด้วยสิ่งที่น่าสนใจโดดเด่นที่สุดคือ การตกแต่งร้านโดยใช้เทคนิค Projection Mapping ฉายภาพแสงเหนือไปทั่วเพดาน ซึ่งภาพนี้จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามเทศกาล เมื่อมองออกไปด้านนอกก็จะเห็นบรรยากาศ และความคึกคักของคนในย่านพร้อมพงษ์ที่ใกล้สถานีรถไฟฟ้าอีกด้วย ลำดับที่ 10 ชูชู Hidden Place พิกัด ตรอกสะพานยวน ชูชู Hidden Place ย้ายมาตั้งอยู่บนชั้น 2 ของร้านอาหาร Heartbeat ในตรอกสะพานยวนซึ่งไม่ไกลจาก location เดิมมากนัก โดยร้านยังคง character สุดกวนกึ่งทะลึ่งอยู่เช่นเดิม ตกแต่งในโทนสีชมพูสุดน่ารัก ความพิเศษคือเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นในร้าน ส่วนใหญ่เป็นการนำเฟอร์นิเจอร์มือสองมาดัดแปลง และลำดับที่ 11 ก็คือ The Key Room Number 72 ค็อกเทลบาร์ที่ซ่อนตัวอยู่ใน Joss Hotel หลังห้องหมายเลข 72 ภายในเป็นบาร์เล็กๆ ตกแต่งโทนสีแดงเขียวเข้มสุดคลาสสิก ส่วนที่ดึงดูดสายตามากที่สุดคือ บาร์ยาวลายหินอ่อนที่รอให้ทุกคนไปนั่งจิบเครื่องค็อกเทล signature เย็นๆสักแก้ว ซึ่งรังสรรค์ขึ้นเพื่อเล่าเรื่องราวการเดินทางของมิสเตอร์ชอตไว้อย่างน่าสนใจ พิกัดคือจอร์จโฮเทลอารีซอย 4 และนี่ก็คือ 11 บาร์ลับที่ไม่ลับต่อไปในกรุงเทพมหานคร ที่รอให้ทุกท่านมาเยี่ยมชมบรรยากาศกันนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมและติดตาม เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ